เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยจ้า
อันนี้ก็คือข้าวเหนียวผสมกับข้าวหอมมะลินะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับไทยชามสเดนมาร์ก เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้พาทุกคนเข้าครัว มาพร้อมกับไก่ตัวใหญ่ๆเด้อ นี่ไก่หนึ่งตัวค่ะ เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะทำเมนู Khao Maan Gai ค่ะ แบบบ้านๆชีวิตอินสแกนนะคะ เราก็รอให้ไก่เขาแบบ มันเป็นไก่แช่แข็งนะคะ เราซื้อไก่มาแล้วเราก็แช่แข็งเอาไปทำกินนะคะ คราวนี้ก็เลยเอาออกมาแช่น้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอล้างน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน นี้เราก็จะต้มไก่ทั้งตัวเพื่อที่เราจะเอาน้ำไปหุงเป็น Khao Maan Gai นะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ วันนี้เราจะทำเป็น ข้าวมันไก่อัญชันนะคะทุกคน เรียบร้อย ตอนนี้ เราก็จะ ตุ๋นไก่ในหม้อตุ๋นจ้ะ เรายกมาตรงนี้เลย จริงๆแล้วมันจะต้องเอาไปผัดก่อนนะคะ เอาเครื่องผัดก่อนค่ะ เครื่องของเราก็คือจะมีขิงกับกระเทียมค่ะ เราไปผัดน้ำมันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันประมาณ2ช้อน เพราะว่าเดี๋ยวไก่เขาก็จะมีน้ำมันออกมาด้วยนะคะ เมื่อกี้เราไป1ช้อนแล้ว แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ 2ช้อน ใส่ขิงกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ คุณแม่น้องข้าวจะใส่ พริกไทยดำลงไปหน่อยนึงนะคะทุกคน นี่จ้ะ พอดีเรามีก้านกระเทียมอยู่นะคะ เราก็เอาลงไปผัดด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ ไก่นะคะ หอมหุยๆเลย เรามีรากผักชี เดี๋ยวเราเอารากผักชีมาใส่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยจ้า หอมเครื่องจ้ะ นี่ หอมขิง หอมขิง หอมพริกไทย แล้วก็กระเทียมหอมมากๆเลยจ้า จากนั้นเราจะไปเอาน้ำร้อนมาใส่นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นน้ำเดือดเลยนะคะ ก็จะไวค่ะ เราจะใช้เวลาตุ๋นไปเลยจ้า เราต้องการให้น้ำซุปใสก็จะไม่ใช้ ความร้อนมากนะคะ เวลาตุ๋นนะคะ นี่ เราหันมาดูกัน นี่เราจะให้น้ำซุปใสนะคะ น้ำซุปจะต้องใสปิ๊ง ตอนนี้น้ำซุปก็ยังเป็น มีผักเขียวๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จเรียบร้อยจ้ะ ตอนนี้เราก็จะมาเปิดหม้อไก่ของเรานะคะทุกคน เพื่อที่จะเอาน้ำซุปแล้วก็เอาไก่ค่ะ มาเลยจ้า นี่ โอ้โห เปื่อยนะคะ เปื่อยสนิท ดูไก่เปื่อยสนิทเลย ตอนนี้เราก็จะต้องตั้ง กล้อง นี้เราถ่ายด้วย iPad นะคะ มาจ้ะ นี่คือถ้วยน้ำซุปของเรานะคะ เปิดให้ร้อนแล้วเอาไก่ออกก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราให้เขาเดือดหน่อยนึงนะคะ น้ำซุปเราจะได้ร้อนๆ ระหว่างนี้เราก็ ตักข้าวเสิร์ฟก่อนค่ะ วันนี้เราทำกันแบบบ้านๆเลยนะคะ นี่ ถ้วยข้าวเราอยู่ตรงนี้นะคะ ไก่เราต้มเปื่อยไปหน่อยนะคะ มาเราตักข้าว น้องข้าวก็เล่นเลโก้อยู่นะคะทุกคน ก็ตามประสาเด็กค่ะ ไฟไม่พอมั้ง ร้อนมากเลยจ้าข้าว เราก็จะมาตักน้ำซุปใส่ถ้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Far, kan du føre såpe til bord? มีใบกระเทียมด้วยนะคะในน้ำซุป เนี่ย ไก่นี่ต้องยกออกมาเนาะ แต่ว่าคุณแม่น้องข้าวไม่ได้ยกนะคะทุกคน ก็จะใช้แบบนี้เลย ใช้จิกออกมาเลยจ้ะ นี่ เอาขานี่ให้คุณพ่อบ้านไปเลยนะคะ ส่วนคุณลูกต้องเอาเนื้อเนื้อจ้ะ คุณลูกเราก็จะให้เนื้ออกนะคะ โอเค
อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ข้าวมันไก่ค่ะ จานนี้สำหรับคุณลูกค่ะ ก็เป็นเนื้อไก่เนื้อเลยเยนส์คริสเตียน Let's go ชาจิบัวลูก ส่วนจานนี้ก็ของคุณแม่ค่ะ ก็ของคุณพ่อเสิร์ฟแล้วเรียบร้อยแล้วอยู่บนโต๊ะค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ ไปทานข้าวกันค่ะ ข้าวมันไก่นะคะ อัญชันค่ะ คนไทยไกลบ้านเสิร์ฟจากครัวไทยชามส์นะคะ ชีวิตอินสแกนก็กินอยู่ง่ายๆแบบไทยๆนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah. Let's go ไปกัน วันนี้คุณแม่บ้านก็ทำข้าวมันไก่นะคะทุกคน แล้วเสิร์ฟข้าวมันไก่ให้กับครอบครัว แล้วเราก็มีน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นทำแบบน้ำสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้เยอะๆนะคะทุกคน แล้วก็เอาสตรอเบอรี่สดนะคะ มาใส่แก้วแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่คือสดชื่นมาก อร่อยจ้ะ อันนี้ของคุณลูกนะคะ ส่วนสลัดเราก็ง่ายๆจ้า ชวนทุกคนมากินข้าวกับครอบครัวไทยชามส์นะคะ อะโวคาโด แครอท ผักสลัดนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศอยู่ข้างล่างบวกกับพริกหยวกค่ะ
자동차도
น้ำจิ้มค่ะ
만만시게.
น้ำจิ้มข้าวมันไก่ทำเองนะคะ นี่ก็เป็นแบบนี้จะใส่ขิงสดนะคะ มันก็จะสีสันขิงสดค่ะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ ของหวานก็จะเป็นกระป๋องนะคะ จากกระป๋องค่ะ ขนุนค่ะ อยากกินขนุนสดๆก็ไม่ได้กินนะคะ ก็กินแบบนี้จ้า ทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมการทำข้าวมันไก่นะคะ ปรากฏว่าก็ไม่ได้ถ่ายทุกช็อตทุกมุมนะคะอ่ะ มาทานข้าวด้วยกันด้วยนะคะ วิบากมากเลยค่ะ ไม่มีขาตั้งกล้องกับเขานะคะ ก็เป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ <laughs> บ้านๆนะคะ ทุกคน อันนู้นของคุณพ่อบ้านค่ะ มา เรามาชิมด้วยกันเลยจ้า Let's go and some.
Tak.
<laughs> ข้าวมันไก่นะคะ ขอซดน้ำซุปก่อนนะคะ นี่น้ำซุปไก่ เวลาเราชิมนะ เราไม่ได้กินโชว์ตลอดรายการนะคะ ทุกคนขอแค่นิดๆหน่อยๆ เวลาเราชิมให้ทุกคนได้ นี่ น้ำจิ้ม ว้าว น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะคะ Det er stærkt. Er der nogen, vil gerne have น้ำจิ้ม
Mig?
Vi har lille smule. น้องข้าวก็อยากจะ kun lille smule på.
Hvorfor?
Sådan, fordi det er stærkt.
Okay.
อ่ะ ฟ้า vil du gerne?
Ja, en lille smule, når jeg lige har skilt den her kylling af.
อ่ะ Bare prøve med den
Ja.
en først, hvis du kan lide, så kan du godt
Ja.
tage det videre, men hvis du får stærkt, så stop. มาเลยราดน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ Khao Maan Gai ของเรา วันนี้ทำข้าว มันไก่กับ
Er det her sticky ris? Eller er det almindelig ris?
อัญชัน Almindelig ris blandet med sticky rice น้องข้าวบอก
Nå, men jeg spiser bare med gaflen.
ข้าวเหนียวหรือข้าวหอมมะลินะคะ วันนี้ก็คือข้าวเหนียวผสมกับข้าวหอมมะลินะคะ อร่อย อร่อย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ